รัฐประหาร
คาซึรางินี่มันอะไรกัน
โชกโนะอิรุกะบังคับให้องค์ชายมาชิโร่ปลิดชีพพระองค์เอง เราไม่ต้องการผู้ที่เป็นภัยคุกคามแก่ราชวงศ์ ดังนั้นเราจะสังหารเขาที่นี่และเดี๋ยวนี้
คามาตาริ ทำไมกัน
เจ้ารู้หรือไม่ว่าคามาตาริเป็นหนึ่งในผู้บงการเรื่องนี้
เออ
เจ้าหนีไปไหนไม่ได้ด้วยขาในสภาพแบบนั้นจริงไหมล่ะ คามาตาริ จงตัดหัวโชกโนะอิรุกะ
ฮะช้าก่อนเถอะครับ จะให้ฆ่าเขาจริงๆงั้นเหรอ
ถูกต้อง ความผิดของเขานับว่าสำคัญ ถือว่ามีเมตตาให้เพื่อนรักเป็นคนฆ่าเองจริงไหมล่ะ นั่นคือคำสั่ง ฆ่าเขาประหารโทษอาญาอันหยิ่งยโสนี่ซะ รัฐประหารครั้งนี้สำคัญต่อประเทศของเรา
อย่า
สังหารคนทรยศผู้นี้แล้วเราจะปฏิรูปทุกอย่าง ทำได้ดี คามาตาริ เผาร่างของเขาด้วยแผงไม้ไผ่แล้วโยนออกไปซะ เราจะนำหัวไปให้พ่อของเขาดูดีไหมนะ
เจ้าจะสาปแช่งชะตากรรมของตนเองงั้นหรือ เจ้าวิญญาณอันน่าสงสารตรงนั้นนะเจ้าเกลียดใคร เจ้าอยากฆ่าใคร เจ็บปวดเสียใจและเกลียดชัง ในชะตากรรมของตนเองใช่หรือไม่ หากปรารถนาแล้วก็ข้าจะมอบพลังให้กับเจ้า ครั้งสุดท้ายที่ข้าฝันมันเมื่อไรกัน เป็นเพราะเจ้าพวกนั้น ตื่นแล้วงั้นเหรอ มันยังไม่จบหรอกนะ อืม ข้ารู้
ยังไงก็ตาม นายอยากจะพูดอะไรเมื่อตอนนั้น
เมื่อตอนนั้นน่ะเหรอ อืม
นายบอกว่ามีใครบางคนต้องการที่จะทำร้ายฉัน
อืม ใช่ ฉันอยากจะบอกว่าเธออาจจะถูกฆ่าโดยกล่องใบนั้นในวันนั้นไปแล้วล่ะนะ
นั่นใช่วันที่ผนึกของนายถูกปลดออกใช่หรือเปล่า
อืม อืม และวิญญาณนั่นก็พูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเจตนารมณ์ด้วย มีแนวโน้มสูงว่าอาจมีใครสั่งให้มาฆ่ามิโยะก็เป็นได้นะ
ทำไมต้องเป็นฉัน
มิโยะ
อะ ซาดากิ
เธอมาทำอะไรที่นี่ หืม เขาเป็นใครกันนะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันเป็น
เขาเป็นญาติของฉันน่ะ
ญาติ ดูท่าอายุจะไล่เลี่ยกันกับพวกเรานะ
เดี๋ยว ซาดากิ
เขาดูเหมือนมนุษย์ก็จริง แต่หลอกฉันไม่ได้หรอก
ออกมาทำอะไรข้างนอกเนี่ย ฉันจะขมวดนาย
นายมีไส้พุงที่เอาไว้แก้อำพัน ฉันจะจัดการนาย
เยี่ยมมากที่นายช่างสังเกตตอนที่ฉันกำลังสมานตัวเอง
นายหลอกฉันด้วยเล่ห์พวกนั้นไม่ได้หรอก
หยุดนะทั้งสองคน
ฉันคือซาวาตาริ ซาดาอากิ ฉันคือพระแห่งวัดโคโกะ ผู้สืบทอดศาสตร์แห่งการล่าปีศาจร้าย
ฮะ นายคิดจะล่าฉันด้วยทักษะของนายงั้นเหรอ
เผยธาตุแท้ออกมาแล้วสินะ ไปมีดแห่งเอมบ้า กล้าดียังไงถึงมาจับมิโยะไว้แบบนี้ รับไปซะ
ก็แค่กระดาษนี่นะ
วิชาโปรยกระดาษ ห่าฝนพันเล่ม
เฮ้ย
ระเบิด ฉันทำสำเร็จไหม
ซาดากิฟังฉันก่อนสิ
ไม่นะฉันจะยืมโยะมา สกปรกหมดเลย ตาฉันบ้างแหละนะ
ไม่เจ็บเลยสักนิด หรือว่าการฟื้นฟูของเขา แข็งแกร่งมากกันแน่ ถอยไป มิโยะ
พอได้แล้วทั้งสองคน
มือนั่นมันอะไรกัน เขาขยับได้ตามใจชอบ มือของนายเข้าทางฉันล่ะ แขนของนายถูกตึงไว้แล้ว เสร็จฉันล่ะ
แค่นี้ แค่นี้น่ะ กับฉันไม่ได้หรอก
ฮะ
นายนี่เหมาะกับการเป็นหมอผีดีนี่
สำแดง
อย่า
เอ๊ะ
ฟังฉันสิยะ พอได้แล้วทั้งสองคน
มิโยะน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ซาดากิ
ทำไมเธอถึงอยู่กับเขาล่ะ
ฉันบอกรายละเอียดให้ไม่ได้ แต่ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ
ฮะ ฉันเป็นของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กันฮะ
ฉันรู้ ก็เพราะเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้วนี่นา เขาสุภาพเวลาอยู่กับฉัน สบายใจได้เลย
เข้าใจละ นายอยู่กับมิโยะมาตั้งแต่เด็กนี่เอง
อย่าไปแตะต้องมิโยะดิเฮ้ย
เหรอ แต่ว่าฉันจะปกป้องมิโยะเอง
ความรู้สึกนี่มันอะไรกัน
ชิ
ความอาฆาต
เจ้าปีศาจเวตาไลยังพยายามปกป้องโออิเกะมิโยะอยู่อีกงั้นเหรอ
นายกลับมาอีกแล้วเหรอ ไม่คิดจะยอมแพ้บ้างหรือไง
อีกแล้ว
เอิ่ม มีวิธีกำจัดแรงอาฆาตบ้างไหม
ก็คงมีวิธีอยู่แหละนะ แต่ก็คงจะยากสำหรับเธอแหละนะ
ฮะ
เธอต้องฝังเขากับสุสานหรือไม่ก็ผนึกดวงวิญญาณ ไม่ว่าฉันจะกำจัดวิญญาณร้ายอีกสักกี่ครั้งก็ตาม เขาก็จะกลับมาตราบใดที่ยังมีความอาฆาตอยู่แหละนะ
แบบนั้นมัน
อมตะชัดๆ
<laughs> ไม่ต้องห่วง ฉันคิดว่าฉันมีวิธีจัดการกับมันแล้วล่ะ